ผมปัญญาปทูนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันในเกม อ่า Ragnarok Mobile Idle Poring เนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดกันเรื่องเปลี่ยนไฮคลาสนะครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยผมเปลี่ยนได้แล้ว ดีใจมากๆเลยฮะ <laughs> โอเคไปกันเลยฮะ ตื่นเต้นฮะตื่นเต้น อยากรู้ว่าจะเปิดไอ้ไข่สีส้มได้ตัวอะไรได้บอสตัวอะไร ก็หวังว่าจะได้แมงทองหรือว่าเดเร็กแล้วกันฮะเพราะว่า ผมเล่นนานเนาะเล่นยาวเนาะก็หวังในผลระยะยาวฮะหรือว่าจะเป็นในตัว ผมไม่แน่ใจว่าตัวบวก M Attack มีตัวอะไรบ้างเนาะ แต่ถ้าได้ตัวบวก เอช พี หรือบวก Defense ผมก็โอเคนะ โอเคมา เดี๋ยวขอกดหลอมของก่อน อ่ามาดูที่จอมนะมาดูที่ไฮคลาสนี่นะฮะ ก็ กดการเปลี่ยนไฮคลาสนะครับผมหนึ่งเลยนะครับต้องมีเงิน หนึ่งล้านเซนีขึ้นไปนะครับผมแล้วมันจะเปลี่ยนให้เป็นสองร้อยเพชรเนาะ ก็สอง ไล่ไล่เลยนะฮะด่านและตัวละครจะถูก อะไรอะ ด่านตัวละครหลอมอุปกรณ์และ skill จะถูกรี ถูก reset นะก็คืออุปกรณ์จะโดนหลอม skill จะถูก reset เนี่ยฮะตามข้อสามเลย แล้วก็ม้วนข้อสี่ก็ม้วนในกระเป๋า จะถูกรีไซเคิลอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ <coughs> คือไอ้พวกของแล้วก็ข้อหกเนี่ยข้ามมาข้อหกเลยพวกเฮอร์เนอร์พวกเหรียญเกียรติยศพวกอ่าเพชรก็จะเหลือไว้เหมือนเดิมนะ ระบบบางส่วนจะถูก reset อันนี้แม่งพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยฮะ เดี๋ยวอธิบายใหม่แล้วกัน เพราะว่ากฎการเปลี่ยนอ่านแล้วมันงง ก็หนึ่งเลยฮะไฮคลาส จะได้ไข่สีส้มหนึ่งฟองฮะได้สัตว์เลี้ยงสีส้มแน่นอนอันนี้ก็ดีใจด้วยฮะ สองคือ status พิเศษคือเลเวลหนึ่งอะแต่มี status ร้อยหนึ่งชัวร์ๆเลย ก็สามก็เพิ่มเลเวลเป็นเลเวลร้อยฮะ รูปโปรไฟล์จะเพิ่มสัญลักษณ์เนาะก็โอเคมาไล่ดูกันเลย <coughs> ก็หนึ่งเลยคือสัตว์เลี้ยง เห็นเขาว่าสัตว์เลี้ยงแล้วก็ชิป เอ็ม วี พี อ่ะแล้วก็ชิปสัตว์ต่างๆอ่ะอันนี้จะยังอยู่เหมือนเดิม โอเค มาที่เป้ฮะ เจมจะยังอยู่นะครับผมแล้วก็ไอเทมจะยังอยู่อ่ะ แล้วก็ กดขายพวกเศษที่ได้จาก เอ็ม วี พี ด้วยนะเนี่ยพวกเศษพวกเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมลองท้าทายก่อน กดขายไอ้พวกเศษทุกอย่างอ่ะ เพราะว่าอันนี้ผมก็กดไว้แล้วผมก็ลืมเนาะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูมายาห้าดาวแล้วฮะ ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่า อ่า ไม่ได้แล้ว ต้องจัดยังไงวะ ทำไมถึงใช้ เลือกใช้ double แทน triple นะฮะ เพราะว่า double มันดูดเลือดเยอะกว่าเนาะ โอเค ลองอีกรอบหนึ่ง <coughs> ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนเลยฮะ ก็พูดถึงเศษบอสนะฮะ ในช่อง item อ่ะเนี่ย มันจะมีเศษบอสอยู่แถวเนี้ย คือมันจะรีหมด มันจะหายอ่ะ เอาง่ายๆ ก็แนะนำให้ขายก่อน ก็ของก็บวกแปดสิบทั้งตัวนะฮะ เงื่อนไข ไม่มีอะไรละมั้ง อ่า ทีมต่อสู้นะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนไฮคลาส ทีมต่อสู้จะเก็บคะแนนต่อเนื่องนะครับผม แต่ว่าด่านเลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งมันก็เพิ่มแค่หลักร้อยอ่ะ มันเพิ่มน้อย ลองดูว่าผมจะชนะมายาหรือเปล่า ก็ผมมีแต่สัตว์เลี้ยงในการบวก อ่า ในการหลบอ่ะ แล้วก็บวก Defense แล้วก็ เอช พี เนาะ มันทำให้ตัวผมเองแบบ ยังไงอ่ะ ไม่พออ่ะ damage ไม่พอ ไม่ใช่แล้ว skill นี้ Double Shock อ่ะ โอเค Double เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ คือ mana หมดครับ คือ เอช พี หมดอะแล้วก็เลือดบอสเหลือเยอะมาก เพราะว่าผมอะ ไม่มี damage มีแต่ defense เนี่ยฮะ ดูดิ มาดา <coughs> มายาฟันแค่พันเจ็ด แต่เลือดอะรีสองพัน แต่ว่าถ้าเราฆ่ามันไม่ตาย เราก็แพ้นะฮะ อันนี้ เนี่ยเรียบร้อย ตีสามหมื่น อ่ะอีกทีนึงฮะ ถ้าอีกทีนึงไม่ผ่านก็ เดี๋ยวรีเลย ตื่นเต้นมากเลยครับ ตื่นเต้นกับการ อ่า กับการจะได้สุ่มสัตว์สีส้มนะฮะ ก็หวังว่าให้เป็นตัวที่มันดีๆหน่อยฮะ ไม่เป็นตัวที่บวกฮิตหรือว่าบวกฟรีเนาะ เพราะว่าสองตัวนั้นมัน มันใช้ดีกับคน แต่ว่ากับ monster กับไอ้บอสอะมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ก็กลัว กลัวจะไม่คุ้มอะ ในการเล่น ระยะยาวเนาะ ก็ รอดูกันต่อไปฮะ สวัสดีมายา เออ ไม่น่าไหวอะ โอ้เนี่ย เอส พี ไม่น่าพอแล้ว ไม่น่าพอ damage มันไม่พอจริงๆ ดวงไม่มีเลยครับ เปิดไม่เคยได้สัตว์เลี้ยง เอ็ม Attack เลย เนี่ยไม่พอ โอเค เดี๋ยว rebirth เดี๋ยวจุติอะไรแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวรอตายก่อนเนาะ จุติปุ๊บเปิดสัตว์ปั๊บเลย ก็เอาใจ อ่า เอาใจช่วย เอาใจเชียร์ด้วยนะฮะ ให้เปิดได้ อ่า ตัวบอสที่มันแบบ work work หน่อยเนาะ อืม เรียบร้อยฮะ ตาย ก็นี่ฮะ ถ้าเกิดตีบอสไม่ตาย บอสมันจะมีออร่าสีแดงๆฮะ ทำให้มัน ตีเราตายแน่นอน มันจะตีสามหมื่น โอเค พร้อมแล้วฮะ อ้าว เปลี่ยนยังไงอะ อ้าว นี่ผมนึกว่ากดปุ๊บแล้วเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเนี่ย ยังไงเนี่ย เจอบอสเหรอ เจอโอซิริสเหรอ อ๋อ โอเค ท้าทายโอซิริส แล้วโอซิริสมันมาอยู่ในอะไรในที่นี้วะเนี่ย มันไม่อยู่พีระมิดนะ โอ้ ตัวเบอเริ่มเลย โอ้โห ขี้กากมากเลยฮะ ตีร้อยเดียว โอเค ก็ skill คล้ายๆกับเจ้ามายาเมื่อกี้เลยฮะ โอซิริส แต่ว่ามีตบ stun เนาะ ไม่เป็นไรชนะสบายเลย เพราะว่ามัน มันเหมือนเป็นตัว quest อย่างเดียวฮะ ทำให้เราผ่าน quest ง่ายๆ ตีไม่เข้า เรียบร้อยครับ อ้าว ทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะ อ๋อ กดเปลี่ยนอีกทีนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับผม power เหลือร้อยเดียว <laughs> yes อ่ะ เปลี่ยนแล้วได้ไอ้นี่ด้วยนะฮะ ได้ skill ใหม่ด้วย แล้วก็สองร้อยเพชรนะฮะ มาแล้ว เออ ลืมบอกไปครับผม ไอตัว ไอตัวเนี้ย เนี่ย ไอตัวสร้างชุดอันเนี้ย หายหมดนะครับผม สำหรับเปลี่ยนอาชีพเนาะ ก็ยังไม่หลอมแล้วกันฮะ เดี๋ยว ไปแบบชิวๆ อ่า มาแล้ว โห ได้มีเหมือนคนอื่นแล้วครับผม ให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเอ่ย อ่ะ ใส่ของก่อน โอ้ย ลืมเลยฮะ จะทำอะไร ลองดูดิ ตลาดลีเปล่า ก็ต้องรีบผ่านด่าน ยี่สิบ ให้เร็วที่สุดนะฮะ โอเค มาเปิดไข่กันดีกว่า พี่พีมาเปิดไข่หน่อย เดี๋ยวผมจะให้แฟนผมเป็นคนเปิดไข่บอลนะฮะ กดเลย เอ้ย ลุ้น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  โอ้ย แดกคิวล่า โอ้ ตายเลยฮะ อย่างนี้ แดกคิวล่า เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ ไม่สมควรที่จะได้และไม่สมควรที่จะใช้เล่นเลยฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ตัวนี้เนาะ ก็เหนื่อยหน่อยฮะ สำหรับการเล่นต่อไป โอเคฮะ วันนี้ก็โอเคมาแนะนำการเปลี่ยนไฮคลาสประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแคร์ปัญญาปะทูก็รบกวนกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผม อ่า ในการทำคลิปถัดๆไปนะฮะ ครับผม สวัสดีครับ